แคะแซะแงะมีสิ่งดีให้ดู เปิด YouTube มีความรู้ตั้งมากมาย งาน DIY งานบานหลากหลาย จะทำอะไรดูได้แล้วทำตาม ดูช่องพี่แกะพี่ก็จะแซะพี่ก็จะแงะ เปิด Subscribe ติดตามไว้นะพวกเรา จะฉาบจะเทจะมุงหลังคาจะก่อ
ก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมแหละแคสแงะแล้วก็อยู่กับหน้างานช่างพรนะครับ วันนี้นะครับช่างพรนะปูกระเบื้องห้องน้ำนะครับผมช่างพร
ครับ
นี่ยังใส่เสื้อผ้าไม่เสร็จเลยนะครับ <laughs> ก็ อันนี้นะครับปูกระเบื้องห้องน้ำนะครับ กระเบื้องห้องน้ำอันนี้นะครับทำการแช่น้ำด้วยนะครับอ่ะดูด้านหลังแล้วกันนะครับ นี่เป็นแบบนี้นะครับ ต้องแช่น้ำนะครับผมเพราะว่าแช่น้ำเพื่ออะไรช่างพร
เพื่อที่ปูนมันจะติดดีครับ
ปูนจะติดดีนะ
ใช่ครับ
ส่วนการก่อการ ติดกระเบื้องเนี่ยใช้ปูนอะไร
ปูนกาวครับ
ใช้ปูนกาวนะ
ใช่ครับ
ถ้าจะเป็นสมัยก่อนเขาจะใช้ปูนเข้มแข็ง
ใช่ครับ
แล้วเดี๋ยวนี้มันมีมาใหม่ก็คือปูนกาวเนี่ยมันหลุดร่อนยากถูกไหม
ถูกครับ
มีช่างทั่วไปหรือช่างหัดใหม่นะครับก็จะไม่รู้นะครับว่า ทำไม ข้างล่างนะครับช่างพรนะครับที่ดูด้วยสายตาเปล่านะครับจะเห็นว่ามันไม่พอแผ่นนะครับนี่
ใช่
มันไม่พอแผ่นนะครับนี่แบบนี้ มันเลย ขึ้นมาขนาดนี้ทำไมถึงเว้นไว้แค่นี้ช่างพร
ขอเอาระดับบนครับ
ฮะ
เอาระดับข้างบน
อ๋อเอาด้านบน
ใช่ครับ
มันจะไล่จากแผ่นบนลงไปนะ
ใช่ครับ
แล้วก็ไปสุดอยู่ข้างล่าง
ทีนี้ก็ ใช่ครับ
อ๋อนี่จะเข้ากับขอบหน้าต่างพอดีนะครับแสงมันเยอะนะครับ
ใช่
อันนี้นะครับช่างพรบอกว่านะครับด้านล่างเนี่ยไม่ได้ไปจำกัดมันใช่ไหม
ไม่จำกัดใช่ครับ
ไม่ได้จำกัดนะครับก็เหลือเศษเท่าไหร่
ก็
ปัดลงล่าง
ใช่ครับ
ปัดลงล่างงานก็จะออกมาสวยนะช่างนะ
ใช่ครับ
นี่นะครับผม ทำรอยไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ อันนี้เป็นกระเบื้องห้องนี่เฉดเดียวกันเลยนะ
ใช่ครับ
แบบเดียวกันด้วย
ใช่
สุขภัณฑ์ช่างพรเป็นคนติดใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่นะครับก็จริงๆแล้วการปูกระเบื้องเนี่ยมันไม่ได้ยากแค่ดูแนวใช่ไหมช่างพร
ใช่ครับ
ดูแนวให้มันตรงนะครับเนี่ย
ตรงกันหมด
คนที่ไม่รู้นะครับเนี่ยแนวแบบนี้นะครับแนวตัดแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดการเอียงหรือล้นกันไปเป็นไงช่างพร
มันก็ไม่ได้ฉาบครับ
มันไม่ได้ฉากแล้วมันต้องรื้อ
ใช่ หรือ
ทำไม่ได้นะแบบนี้
ใช่
ใช้เรียกว่าใช้ไม่ได้แนวขึ้นมาเหมือนกัน นะครับถ้าเจ้าของบ้านหรือว่าช่างใหม่ๆที่ดูก็แล้วกันนะครับถ้ามันเบี้ยวก็คือใช้ไม่ได้แหละ เราต้องแต่งนะ
ใช่ครับ
ใช่นะครับผมก็อันนี้นะครับเป็นงานของช่างพรที่หลังเนี้ยสร้างแล้วทาสีเองด้วย
ใช่ครับ
อันนี้มาถึงขั้นตอนการปูกระเบื้อง
ใช่ครับ
อ่ะขอถามหน่อยนะครับก็งานช่างพรเนี่ยปูกระเบื้องห้องน้ำเนี่ยแบบเนี้ยราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
ราคาตารางเมตรละ180 บาท
ค่าแรงอย่างเดียวนะ
ใช่ครับ
นี่นะครับผม ก็ในห้องน้ำเนี่ยจะซอกแซกหน่อย
ใช่ครับ
ปูยากนะครับผม
ครับ
อันนี้ก็คือแนวจัดกระเบื้องของเรานะ
ใช่ครับ
เป็นอะไรช่างพร
เป็นเชือกมัดกระเบื้องมาครับ
เชือกที่มัดกระเบื้องมานะ
ใช่ครับ
ประหยัดหรือว่ามันใช้ได้
ประหยัด ใช้ได้ครับ
ใช้ได้แล้วดีด้วย
ครับ
แหม อันนี้นะครับก็เป็น
ร่องนี้จะตรงกันหมด
ตรงกันเปี้ยเลยเพราะว่ามันเป็น จัดระดับให้เราได้อยู่แล้ว
ใช่ครับ
ไม่ต้องไปซื้อนะ
ครับ
นี่อ่ะคำเป็นว่าใครนะครับก็สนใจเรื่องงานไม่เข้าใจเรื่องงานหรือว่าอยากจ้างช่างพรฝากเบอร์โทรให้หน่อยครับ
ครับ เบอร์โทร 088-426-4297 ครับ
นี่นะครับผมก็สนใจงานสร้างบ้านอยากจะปรึกษาช่างพรยินดีนะช่างพรนะ
ยินดีครับยินดี
ปรึกษาได้ไม่จ้างก็ปรึกษาได้
ได้ครับ
ถ้าจะจ้างก็ต้องรอหน่อย
ใช่
นะครับเพราะว่าคิวเยอะนะ
งาน คิวยาวด้วย
โอเค ก็นี่นะครับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยแหละแค่แซงแงเอามาฝากเห็นว่าดีมีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ลาไปก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แคะแซะแงะมีสิ่งดีให้ดู เปิด YouTube มีความรู้ตั้งมากมาย งาน DIY งานบ้านหลากหลาย จะทำอะไรดูได้แล้วทำตาม ดูช่องพี่แกะพี่ก็จะแซะพี่ก็จะแงะ เปิด Subscribe ติดตามไว้นะพวกเรา จะฉาบจะเทจะมุงหลังคาจะก่อเสา มาดูมาดูมาดูกันนะ ช่องแคะแซะแงะ แคะแซะแงะ